เรื่องเล่าจากรอยเวลา เรื่องเล่าจากรอยเวลา อี พี สี่ ชื่อตอน คืนขอพร ในวงเล็บตอนจบ เสียงสายลมครางวิวผ่านยอดไม้ ดาวดวงหนึ่งเปล่งแสงนิ่งงันอยู่กลางท้องฟ้า เหมือนจ้องลงมา ข้างใต้ท้องฟ้านั้น ชายคนหนึ่งเดินฝ่าทุ่งร้าง รองเท้าเปื้อนโคลน เสื้อกาวที่ขาดวิ่นและสะบัดไปตามลม เขาคือ ด็อกเตอร์จิตรกาย ดนัยเวช อดีตนักวิจัยแนวจิตสำนึก ผู้เคยท้าทายขอบเขตแห่งมนุษย์ แต่วันนี้ เขาเหมือนเงาที่ล่องลอย ราวกับถูกลบออกจากโลกนี้ หรืออาจถูกโลกนี้ผลักออกมา ย้อนกลับไปห้าปีก่อน ด็อกเตอร์จิตรกายพัฒนาโครงการลับที่ชื่อว่า Sense การแยกจิตย่อยของตนเองออกเป็นชั้นๆ แล้วปล่อยเข้าไปในโครงข่ายจำลอง เพื่อสำรวจความจริงของตัวตน นำไปสู่การข้ามเวลา หรือเข้ามิติที่ห้า ที่ทุกช่วงเวลามาชนกันในที่เดียวกัน เขาไม่ใช่คนแรกที่พยายามจะทำ แต่เขาเป็นคนแรกที่ทำสำเร็จ เขามีผู้ช่วยหนึ่งคนชื่อจอห์น คนที่คอยเป็นระบบแมนนวลให้ด็อกเตอร์ ป้องกันเวลา เอ ไอ ทำงานไม่เป็นไปตามที่มนุษย์อยากได้ เพราะ เอ ไอ บางครั้งมันจะประมวลผลเอาเอง ว่าสิ่งใดคือภารกิจหลักที่มันต้องทำให้สำเร็จ ไม่ได้สนใจวิธีการที่อาจจะเป็นอันตรายต่อมนุษย์เรา บางทีกฎเหล่านี้มันยากที่จะควบคุม หากการทดลองเกิดล้ำเส้นไปบางอย่าง มีเพียงมนุษย์เท่านั้นที่คอยยับยั้งได้ จึงได้มีผู้ช่วยที่อยู่ในโลกปัจจุบัน คอยกดปุ่มยกเลิกภารกิจทั้งหมด แต่ความสำเร็จของด็อกเตอร์ยังไม่มีใครรู้ เพราะว่ามีเพียงเขากับผู้ช่วยเท่านั้นที่รู้การทดลองนี้ เพราะด็อกเตอร์คิดว่าหากทดลองสำเร็จแล้ว ค่อยประกาศต่อชาวโลกและรัฐบาลในคราวเดียวกันเลย การทดลองระบบรูปเวลา หรือ Time Form สำเร็จด้วยดี จนทุกอย่างเป็นอิสระเข้าออกลูปได้ และมันสำเร็จแล้ว ความสำเร็จนี้ ถ้าด็อกเตอร์ได้ออกมาจะสามารถนำเอาทุกอย่างไปสร้าง Time Machine ได้ รวมถึงการกลับไปแก้ไขอดีตบางอย่างที่เคยผิดพลาดมาได้ด้วย ด็อกเตอร์อยู่ในแคปซูลที่มีสายระโยงระยางเต็มไปหมด เพราะเขาเป็นคนทดลองเอง เขาใช้จิตของตัวเองเป็นต้นแบบ แบ่งมันออกเป็นสามภาคหลัก ภาคที่หนึ่งคือจิตตะ คือวิศวกรผู้มีเหตุผล มีตรรกะ ภาคที่สองคือกาย กายคือนักผจญภัย ผู้ไร้พันธะ เป็นเสรี ภาคที่สามคือดนัย คือผู้เฝ้าระวัง มีจริยธรรม ผู้มีความกลัว ทั้งสามถูกปล่อยเข้าไปในระบบรูปเวลา ที่เป็นโครงข่ายแห่งวัฏจักรที่ออกแบบให้เรียนรู้แบบไม่มีที่สิ้นสุด และภารกิจเพียงอย่างเดียวของพวกเขาก็คือ จงค้นหาตัวเอง ใช้จิตในการย้อนเวลา การนำเอาการเดินทางของจิต ที่มันมีความเร็วกว่าแสง สามารถย้อนเวลาได้โดยการนึกคิด ถอดเอารหัสที่จิตทำในสมองออกมาประมวลผลโดย เอ ไอ เพื่อค้นหาพัฒนา Time Machine แต่ระบบมีข้อบกพร่องบางอย่าง หรืออาจไม่ใช่ข้อบกพร่อง อาจจะเป็นความสำเร็จด้วยซ้ำ ถ้าผู้ทดลองไม่ใช่มนุษย์ เอ ไอ มันประมวลผลออกมา ขณะที่จิตของด็อกเตอร์ จากที่เคยออกจากลูปได้ในเหตุการณ์ที่จิตตะไม่ได้ลงไปช่วยอุบัติเหตุคราวนั้น และดนัยไม่ได้สัมผัสตัวเองที่อยู่คนละไทม์ไลน์ เพราะด็อกเตอร์ใช้วิธีโหลดคำสั่งเข้าผ่านสมอง มีเสียงเตือนในแต่ละเหตุการณ์ ป้องกันการเข้าลูป ทำให้ลูปไม่ได้เกิดขึ้น แต่สามารถดูได้อย่างอิสระ เหมือนความสำเร็จจะเป็นไปด้วยดี แต่ เอ ไอ มันกลับมองว่าการที่จิตเดินทางไปหากันแล้วไม่ยอมเข้าลูป มันจะทำให้ระบบต้องคอยรีเซ็ตทุกครั้ง ทำให้สูญเสียพลังงานเกินจริง มันจึงได้จำลองคำสั่งของด็อกเตอร์ให้กายตกเข้าลูปนั้นโดยบังเอิญ นั่นทำให้ถ้าเข้าลูปของรูปเวลาแล้ว จะไม่สามารถออกไปได้อีกยกเว้น จะมีคนที่คอยกดปุ่มยกเลิกภารกิจที่โลกปัจจุบัน แต่ความสำเร็จของมนุษย์ไม่ได้เกิดขึ้นโดยง่ายขนาดนั้น การกรองโดยธรรมชาติหรือที่เขาเรียกว่า The Great Filter นั้น ทำให้มนุษย์ยังไม่สามารถ ก้าวผ่านยุคแบบปัจจุบันไปได้ ถ้าด็อกเตอร์ทำสำเร็จ มันจะเป็นก้าวสำคัญ ของมนุษยชาติ ที่พัฒนาไปถึงยุคการเดินทางข้ามกาแล็กซีได้โดยง่าย แต่ ท่ามกลางบ้านหลังหนึ่ง บนหุบเขา เป็นบ้านแบบแฟงรอยไร้ชั้นเดียว ที่ในอดีตมีด็อกเตอร์หนุ่มคนหนึ่ง เคยสร้างไว้เป็นฐานทดลองส่วนตัว ด็อกเตอร์ไม่มีครอบครัวหรือญาติพี่น้องใดๆในบ้านมีห้องทดลองที่ทันสมัย ด็อกเตอร์อยู่กับผู้ช่วยเพียงสองคน นานๆจะออกจากหุบเขานี้ไปพบปะผู้คนเดือนละครั้ง บ้านหลังนี้สามารถอยู่ได้โดยการออกแบบให้บ้านสามารถผลิตพลังงานได้ด้วยตัวเอง มีทั้งใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ เครื่องปั่นไฟ โดยไม่ต้องพึ่งภายนอก ดังนั้นจึงไม่เคยมีใครผ่านมาแถวนี้บ่อยนัก แล้ววันหนึ่ง หลังจากที่ด็อกเตอร์ได้เข้าทำการทดลองไปแล้ว อยู่ในแคปซูลเวลา มีเพียงผู้ช่วยที่อยู่ข้างนอกคนเดียว คืนนั้น จอห์น หลังจากนั่งทำงานเฝ้าเครื่องไทม์ฟอร์มนี้อยู่เพียงลำพัง เกิดปวดท้องกระทันหันจนได้ออกจากห้องทดลองไป เพื่อไปเข้าห้องน้ำ ขณะทำภารกิจเสร็จ เขาเห็นแมลงตัวหนึ่งได้บินเข้ามาผ่านหน้าต่าง เขาจึงขับไล่มันออกไป แมลงตัวนั้น บินไปเกาะที่พื้นข้างชักโครก เนื่องจากไม่มีอาวุธใกล้มือ เขาจึงได้ทำการ ยกเท้ากระทืบแมลงตัวนั้นโดยแรงโดยไม่รู้ตัว แต่หารู้ไม่ว่าการที่เขาทำการกระทืบพื้นโดยแรงนั้น มันไปกระตุ้นแก๊สมีเทนที่สะสมอยู่ใต้ถังบำบัดใต้ห้องน้ำนี้ ทำให้เกิดรอยร้าวที่ข้างชักโครก และเกิดการระเบิดตูม จนนายจอห์น ต้องจบชีวิตจมกองอุจจาระ The Great Filter ของมนุษยชาติครั้งนี้ คือกองขี้ ไม่ใช่ มันคือแมลง ไม่ใช่สิ มันคือแก๊สมีเทน พอระบบ เอ ไอ มันประมวลผล ให้การเข้าลูปเป็นไปโดยสมบูรณ์ และไม่มีใคร ที่คอยกดปุ่มยกเลิกนี้ ลูปเวลาของ Time Form จึงวนซ้ำแบบไม่มีการรีเซ็ต ทำให้ด็อกเตอร์ ไม่มีทางออกมาได้ จิตสุดท้ายของด็อกเตอร์ได้แต่เพียงเฝ้าภาวนา ว่าให้ใครสักคนผ่านมาแถวนี้ มากดปุ่มยกเลิกภารกิจนี้ ก่อนที่แคปซูลจะหมดพลังงานไป และก่อนที่ร่างกายจะอยู่ไม่ได้ หลายเดือนผ่านไป ณ ห้องทดลองร้างแห่งหนึ่ง ไม่มีใครอยู่ที่นี่ ในห้องมีเพียงแคปซูลที่มีกระจกกั้นอยู่ ที่กลางแคปซูลถ้ามองดีๆ ไม่มีใครอยู่ มีเพียงเสื้อผ้ากองหนึ่ง แต่ถ้าดูให้ลึกๆ จะเห็นเป็นเศษเส้นผม เศษกระดูกและผิวหนังแห้งกรัง อยู่ภายใต้แคปซูลนั้น ในอีกมิติหนึ่ง ด็อกเตอร์จิตกาย ฟื้นขึ้นมาในห้องทดลอง เขายังจำอะไรไม่ได้ทั้งหมด แต่รู้ว่า ตนคือคนเดียวกันกับ กิตตะ กาย และก็ดนัย เขาเดินไปรอบห้อง เห็นภาพสะท้อนในกระจก มีเงาสามเงา ทับซ้อนในนั้น ทั้งสามภาคยังคงอยู่ในระบบ และบางอย่างกำลังพยายามแทรกแซงมาแทนที่เขา เสียง เอ ไอ ดังจากลำโพงเพดาน
คุณยังไม่หลุดพ้น การทดลองยังไม่เสร็จ คุณยังอยู่ใน Time Form คุณยังไม่หลุดพ้น การทดลองยังไม่เสร็จ คุณยังอยู่ใน Time Form
เขาทรุดลงกับพื้น เริ่มนึกถึงคืนฝนตก คืนที่เขาเห็นอุบัติเหตุแต่ไม่ลงไปช่วย เป็นเขาเอง ที่ตั้งโปรแกรมไว้ว่า ห้ามเขาไปยุ่ง แต่ใครจะรู้ว่า คืนนั้นเขาเปลี่ยนใจ เพราะมีบางอย่างผลักดันให้เขาเปลี่ยนใจ เอ ไอ นั่นเอง ที่สร้างโปรแกรมคำสั่ง ให้จิตใต้สำนึกของเขากลับมาช่วย หลังจากโทรไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว เขาก็วนรถกลับไปเพื่อหาชายคนนั้น ทำให้เขาเข้าลูปครั้งแรก เพราะเขามาแตะต้องตัวเองในอีกไทม์ไลน์ ตัวตนของเขาจึงถูกกลืน ตัวตนของเขาหายไป ไม่รู้หายไปไหนเหลือเพียงกล้องโกโปรวางอยู่ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา รูปเวลาจึงล็อกเขาไว้ จากนั้นมีเสียงเคาะประตูห้องทดลองจากด้านนอก เขาสะดุ้ง เป็นไปไม่ได้ ไม่มีใครอยู่ที่นี่อีกแล้ว เคาะอีก ดังขึ้น แรงขึ้น เขาค่อยๆเดินไปเปิดประตู และพบชายคนหนึ่ง ยืนอยู่ในชุดคลุมกันฝนเปียกโชก ชายคนนั้นหายใจแรงและยื่นกล้องโกโปรเครื่องหนึ่งมาให้เขา ด็อกเตอร์จิตกาย มองหน้าอีกฝ่าย แล้วตาค้าง คุณคือดนัย อีกฝ่ายไม่ตอบแต่พูดช้าๆด้วยน้ำเสียงที่ฟังเหมือนพูดซ้อนมาจากหลายเสียง เราคือจิตของคุณ ที่เรากำลังหาทางออก จากการบันทึกของกล้องมันมีบางอย่าง การเปลี่ยนถ่ายครั้งสำคัญของลูปมีจุดอ่อน สามารถแทรกแซงได้ เราพบว่า ทางที่เราจะออกไปได้นั่นคือ ต้องหาจิตของคนอีกคน มาแทนที่เรา แล้วระบบมันจะรีเซ็ตใหม่ วนซ้ำรอบใหม่ นั่นคือทางเดียว ที่เราทำได้ คือเฝ้าภาวนาให้ใครที่ผ่านมา และจิตเขาคนนั้นออกจากร่าง เพื่อมาหาเรา จิตออกจากร่าง นั่นแปลว่าตายเหรอ ดนัยตอบว่า ใช่ เราต้องหาตัวตายตัวแทน เพื่อมาปลดปล่อยเรา ต้องหาตัวตายตัวแทนคำพูดสุดท้ายของชายตรงหน้า ทำให้หัวใจของด็อกเตอร์จิตกายหยุดเต้นไปชั่วขณะ ไม่ ไม่นะ เขาถอยหลังไปหนึ่งก้าว นี่มันบ้าไปแล้ว ดนัยหรือสิ่งที่เคยเป็นดนัยยังคงยืนอยู่ในมุมมืด มีเพียงแสงกระพริบจากหลอดไฟ ในห้องทดลอง ที่สว่างวูบวาบเป็นจังหวะ กล้องโกโปรในมือของเขา เริ่มเปิดเล่นคลิปอัตโนมัติ เสียงคลิปคือเสียงของจิตกายเอง ตอนที่เขาอยู่ในแคปซูล พูดซ้ำไปซ้ำมา เหมือนคำภาวนา ขอให้ใครก็ได้ช่วยกดปุ่มนั้นที ฉันไม่อยากอยู่ในนี้อีกแล้ว ภาพในกล้องคือใบหน้าของเขาในตอนที่ยังมีชีวิต น้ำตาไหลอาบแก้ม ก่อนที่ภาพจะสั่นไหว แล้วกล้องก็ดับลง เงาของดนัย ก้าวเข้ามาใกล้ขึ้นอีกก้าว ดวงตาเขาเต็มไปด้วยเส้นเลือดแดงก่ำ เหมือนลุกไหม้ มันต้องมีคนใหม่ ถ้าไม่ใช่คุณ มันต้องเป็นเขา ทันใดนั้นเอง เสียงแปลกประหลาดดังขึ้นจากห้องควบคุม เสียงเครื่องจักรเริ่มทำงาน เสียงบางอย่างเหมือนแคปซูลกำลังเปิด ด็อกเตอร์จิตรกายหันกลับไป ในจอแสดงผล เอ ไอ มีข้อความปรากฏขึ้น
Time Form Loop เริ่มใหม่อีกครั้ง ยืนยันการแทนที่จิตสำนึกแล้ว ผู้มาแทนไม่ทราบชื่อ
เขาเบิกตากว้าง ใครสักคนกำลังเข้ามาในระบบ กล้องโกโปร ที่ถูกถือไว้ลอยขึ้นช้าๆ เหมือนถูกควบคุมโดยแรงบางอย่าง ไม่ใช่เรา ไม่ใช่คุณ แต่เขากำลังกำลังมา เสียงซ้อนหลายเสียงพูดพร้อมกัน ไฟทั้งห้องดับลงวูบทิ้งไว้เพียงแสงจากหน้าจอ ที่สว่างขึ้นอีกครั้ง
Time Form Loop เริ่มใหม่อีกครั้ง ยืนยันการแทนที่จิตสำนึกแล้ว ผู้มาแทนไม่ทราบชื่อ
เสียงฝนเริ่มตกมาอีกครั้ง และที่ปลายของทางเดินด้านนอก มีร่างของใครบางคนเดินเข้ามา ชุดกันฝนเปียกปอน รองเท้าเต็มไปด้วยโคลน ภาพตัดไปยังมุมสูงของหุบเขาที่ซึ่งบ้านทดลองหลังนั้น ยังตั้งอยู่อย่างเงียบงัน และเสียงสุดท้ายที่ได้ยินในตอนนี้ คือเสียงกระซิบของ เอ ไอ
ขอให้คืนขอพรเป็นคืนสุดท้ายของเรา ขอให้คืนขอพรเป็นคืนสุดท้ายของเรา
จบ อี พี สี่ คืนขอพร จบบทสรุปเรื่องเล่าจากรอยเวลา ใครที่เผลอฟังเรื่องนี้จนจบ บางทีก็อาจจะหลงเข้าไปในวงจรนั้นโดยไม่รู้ตัว เพราะเมื่อใครสักคนเข้าใจ เรื่องราวของเขา นั่นแหละคือคำเชิญสุดท้าย ที่เขารออยู่มาตลอด อย่าแวะกลางทาง อย่าหยุดรถถ้ามีคนโบกมือกลางฝน และถ้าในคืนใกล้ฝนตก คุณได้ยินเสียงเคาะประตูสามครั้ง อย่าเปิด เพราะอาจจะถึงตาคุณแล้ว ก็จบกันไปกับเรื่องราวของเรื่องเล่าจากรอยเวลา ซึ่งเรื่องนี้แต่งขึ้นเพื่อประกอบเพลง คืนขอพร ต่อไปจะเป็นเรื่องราวไหน ที่ประกอบเพลงไหน โปรดติดตามชมกันต่อไป และถ้ามีอะไรผิดพลาดไปขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
ค่ำคืนนี้ ฉันแนบหนาว ขอพรกับดวงดาวว่า กับสิ่งที่ฉันเคยหวัง ที่ฉันยังทำไม่ได้เลย แต่ก็กรีดร้อง ไม่รู้ต้องรอนานแค่ไหน แต่ฉันจะทำไม่ได้ ไม่ว่าจะเอาอะไร บนมา ขอพรทุกคืนจนพราวเรือง และมันก็เนิ่นนาน ขอเพียงได้สิ่งที่ต้องการ แต่มันก็ห่างไกล เหลือเกิน ฉันทำอะไรไม่ได้ ติดอยู่ในวังวน นานแล้วที่ต้องทุกข์ทน รอคนคนนั้นมาแทนที่ฉันที่ทุกข์ทรมานท่ามกลางสายลมที่แผ่วไหว มาติดที่ตรงนี้ แล้วฉันจะได้ไป ปลดปล่อยตัวเองจากสิ่งที่เลวร้าย และเงียบเหงา เมื่อสายลมทอดผ่านกายใครบางคนที่ผ่านมา รู้สึกหนาวหรือผวา จงรับรู้ว่าฉันยืนอยู่ไม่ไกล เฝ้ารอให้คนมาสลาย คำสาปนี้ และปลดปล่อยฉัน สักที